สวัสดีวันหยุดค่ะ อ่ะสวัสดีวันหยุดของคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะคุณลูกค้ากับรายการช่วงเช้าของเรานะคะวันเสาร์ที่สดใสวันอาทิตย์เลยได้ไหมคุณลูกค้าวันอาทิตย์เลยได้ไหมคะขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่น้ำค่ะ
ค่ะ
สีสดสดสวยๆกับแฟชั่นคุณผู้หญิงนะคะคุณลูกค้าจ๋ามีทุกช่วงอายุวัยนะคุณลูกค้ามีตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนจะเป็นคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอานะคุณป้าข้างบ้านนะคุณพี่คุณน้องคุณหนูได้หมดค่ะคุณลูกค้าจ๋าขอให้สวมใส่ขนาดขอให้ใส่ได้หรืออยากใส่ตัวใหญ่ๆนะคะอ่าเป็น oversize ก็ได้สีสวยมาก ได้หมดเลยเรียบๆมินิมอลมีมาหรือจะโทนสีที่สดใสนะสีเข้มๆนะคะมีมาหมดคุณลูกค้าค่ะแล้วก็หมวดนี้นะราคาสุดคุ้มนะคะราคาสุดคุ้มสุดประหยัดนะต้นทุนต่อชิ้นคุณลูกค้าค่ะยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นตัวนี้เป็นงานรวมในหนึ่งกระสอบค่ะแม่ขาได้ทั้งงานญี่ปุ่นนะคะแล้วก็งานเมกานะคะรวมๆกันนะคะเพื่อไม่มีการเสียเวลานะแม่ขาขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่อันค่อยลืมเสาอันนั้นค่อย
เสาโทรศัพท์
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 เสา น้ำอ่ะ
รถแรงค่ะรถแรง
น้ำอ่ะ ต้นทุนยี่สิบบาทเพื่อไม่มีการเสียเวลานะคุณลูกค้ารอคุณลูกค้าสักครู่นะราคาของเขา หกพันห้าร้อย บาทค่ะจำนวนชิ้นนะคุณลูกค้า สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะแม่ค้ายี่สิบบาทยี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นวันหยุดของคุณลูกค้าหลายๆด้านแต่ตอนนี้รีบตื่นได้แล้วค่ะแม่ค่ะรีบตื่นได้แล้วค่ะแม่ค่ะรีบตื่นกันเถอะค่ะแม่ค่ะสวัสดีคุณลูกค้า เจ็ดท่านค่ะ โอ้แปดท่านค่ะ แปดท่านเหมือนเดิม เดี๋ยวคนตบมือว่ามีมีเพื่ออะไรแปดท่านเหมือนเดิมมีเพื่ออะไรอ่ะแฟชั่นสวยๆอย่าพลาดค่ะคุณลูกค้าค่ะกับรายการนี้ขออนุญาตไปต่อเลยแล้วกันขอเส้นแรกรัวๆแม่ค่ะเป็นรวมเป็นบอกว่าจะรวมผ้าก็ได้นะตัวนี้จะเป็นแบบผ้าซิลผ้าโพลีนะอาจจะมีเป็นคล้ายๆจะเป็นเด็ดสะดุ้งนะคะติดมาบ้างคะมาบ้างนะเรื่องไซส์ค่ะค่ะแม่ค่ะตัวนี้เป็นงานรวมข้อดีของงานรวมนะไซส์ก็รวมทรงก็รวมสไตล์ก็รวมค่ะแม่ขารวมมาหมดเลยนะคะแล้วก็เกรด A ด้วยตัวนี้เป็นเนื้อผ้าซิลชีฟองไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ ต้นทุน ยี่สิบบาท ยี่สิบเอ็ด บาท ขาย เจ็ดสิบ ขาย แปดสิบ ขึ้นไม้แขวนแล้วสวยได้แม่ ขึ้นไม้แขวนแล้วสวยแล้วนะ แล้วเป็นแขนสั้นด้วย ตัวนี้เป็น oversize ก็ได้ มีซิปด้านหน้าด้วย ซิปค่อนข้าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่สามารถขายต่อได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แล้วตัวนี้นะ เนื้อผ้าซิลชีฟองข้อดีของเขาค่ะแม่ค้าไม่ต้องซักไม่ต้องรีดเด้อ ลดต้นทุนประหยัดลงไปอีกค่ะแม่ค้า ยิ่งเป็นรายการนี้นะ เหมาะมากกับคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เป็นรวมผ้าก็ว่าได้ ซิลชีฟองเบาบางค่ะ ด้านหน้ามีลูกไม้นิดนึงค่ะแม่ค้าสวยๆแต่ตัวนี้จะเป็นบางจ๋านิดนึงนะอ่าสามารถเอาสายเดี่ยวนะคะสวมใส่ได้นะอ่าไปต่อที่เนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งค่ะแขนกุดค่ะด้านหลังเป็นแฟชั่นนิดนึงนะคะแขนกุดแขนเว้านะคะอ่ะหรือว่าจะเป็นสไตล์แบบนี้ค่ะ เว้าหลังค่ะแม่ค่ะแฟชั่นเว้าหลังนะคะแล้วก็เป็นแขนกุดนะคะแขนกุดอันนี้เป็นแบรนด์อะไรเอ่ยไม่แน่ใจเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะเป็นเนื้อผ้าเบาบางนะคะตัวนี้เป็นซิลชีฟองนะคะเข้ามาทักทายได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะทักทายเข้ามาได้นะคะอันดับแรกกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามารัวๆนะคะอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคุณลูกค้าค่ะฝนตกหรือเปล่านะคะอากาศเริ่มเย็นหรือยังเซ็ตกันหนาวของเรายังพอมีนะคะคุณลูกค้าค่ะสิบกระสอบรถทุกกระสอบแจ้งเข้ามาได้นะคะสนใจรัวๆขอเป็นลวดลาย ตัวนี้สวยมากลวดลายแบบนี้เลิศเลยค่ะคุณลูกค้าหรือจะเป็นแขนกุดแบบนี้ก็ได้อยากขายหลากหลายแนวแนะนำเป็นรหัสนี้ค่ะเพราะว่าเขามีทั้งแขนสั้นแขนยาวแขนกุด เท่ๆแม่ขามินิมอลมีดีใจเลยตัวนี้ค่ะเรียบๆนะจะเทาก็ไม่เทาจะเขียวก็ไม่เขียวค่ะสวยๆแขนกุดค่ะเป็น oversize ใส่ได้หรือคนไซส์ L ค่ะไซส์พอดีพองามค่ะแม่ขาตัวนี้สวยเลยนะทักทายเข้ามาได้นะแม่ค่ะไม่ต้องเกรงใจเด้อเข้ามาแล้วนะอันดับแรกนะแม่ค่ะอยากดูรายการอะไรแจ้งเข้ามาได้นะบางรายการสินค้าบริษัทบัคอาจจะมีนะแต่ว่าไม่มีตัวอย่างคอเป็นคอแฟชั่นค่ะแม่ค่ะสามารถยืดได้ค่อนข้างเยอะสวยเลยเป็นรูปดอกไม้เป็นเนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งค่ะ เป็นเนื้อผ้าซิลชีฟองเบาบางลายดอกค่ะแม่ค่ะน่าจะเป็นดอกกุหลาบสีสวยกระดุมอยู่ครบนะแม่จ๋ากระดุมอยู่ครบสีสวยกันเลยเบาบางมากอากาศบ้านเราค่อนข้างร้อนนะใส่เนื้อผ้าแบบนี้ใครอ่าใส่ได้ใส่สบายนะคะเอาไปต่อที่เนื้อผ้าซิลชีฟองตัวนี้จะมีซับในค่ะ ซับในเนื้อผ้าที่ไม่บางนะไม่บางนะคะสวมใส่ได้เลยค่ะแล้วตัวนี้นะไม่ต้องรีดก็ได้ค่ะไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะหน้าสั้นหลังยาวค่ะแม่ค่ะสำหรับตัวนี้หน้าสั้นหลังยาวนะเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายเอาไปต่อตัวนี้เป็นเนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งค่ะเป็นแขนกุดแต่ว่าเป็นเนื้อผ้าที่ไม่ต้องซักต้องรีดยืดได้เยอะนะแม่ ยืดได้เยอะเลยค่ะ ข้อดีของสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะแม่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่สระบุรี เราจะไปโคราช ยืดได้เยอะเลยนะแม่นะ ตอนนี้เรากำลังอยู่พิมายแล้วนะ จะเข้าช่วงเมืองพลนะนะ ขายหม่ำแล้วนะแม่ค่ะกำลังจะเข้าสารคามไปกาฬสินธุ์ต่อนะแม่ อุ้ยยืดได้เยอะเลย อุ้ยสวยจริง สวยจริง อันตัวนี้เหมาะกับกล้วย กล้วย เอาไปค่ะ กล้วยค่ะ ไปต่อ กับต้นทุนสุดคุ้มค่ะ ตากล้องค่ะ ยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ ฟังต้นทุนนะ ยี่สิบเอ็ดบาท ฟังราคาบ้างค่ะ สี่สิบห้ากิโลกับราคา หกพันห้าร้อยบาทจ้า อย่ารอซาเอฟเลยค่ะ เอฟเลย ซื้อสิบกระสอบตากล้อง ซื้อสิบกระสอบ เราลดทุกกระสอบค่ะตากล้องค่ะ ลดทุกลูก เช็คสต็อกด่วนๆค่ะ ตากล้อง
แต่กล้องกดเอฟเฟกต์ไม่ทัน
ตากล้องซื้อมาจากไหนอะ
แต่กล้องกดเอฟเฟกต์ไม่ทัน
ตากล้อง ตากล้องซื้อมาจากไหนคะ โอ้ย ตากล้องมาก่อน ตากล้องอย่าไป ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับลูกไม้ด้านบนค่ะแม่ ลูกไม้ด้านบน แฟชั่น ขึ้นไม้แล้วสวยเนาะ
สวยเลย
สีเหลืองแล้วสวยมาก สวยจึ้งไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากค่ะ เป็นลูกไม้ด้านบนแล้วมีเป็นเชือก เมื่อวานรอบหนึ่งแล้วนะ เมื่อวานรอบ
อะไรนะคะ
เป็นเสียก <laughs> เมื่อวานนี้เป็นเชือก
เป็น
เป็นเชือก เมื่อวานนี้ว่าเป็นเชือก แต่วันนี้เมื่อวานนี้พลาดแล้วนะ
เป็นเชือก
วันนี้เป็นเชือกคือเก้านะ <laughs> เป็นเชือกค่ะแม่ค่ะ สวยเลย เป็นลูกไม้ด้านหลังนะคะ เป็นแฟชั่น ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ สามที่นั่งเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ หรือจะเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะ สวยๆ แขนแฟชั่นค่ะ แหวกตรงนี้ให้ด้วยค่ะแม่ค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ M นะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าซิลชีฟอง ซิลชีฟอง แขนเป็นปีกผีเสื้อค่ะ เรียบๆ คุณภาพก็เกรด A นะ แต่ว่าลองเอาไปซักดูค่ะแม่ค่ะ ต้องเอาไปซัก เอาไปทำความสะอาดนะคะ เพื่อจะได้ไปเพิ่มมูลค่าสินค้าได้นะคะ รู้แขน เป็นแฟชั่น เป็นปีกใหญ่ๆค่ะ อันนี้เนื้อผ้าซิลชีฟอง เป็นลายตรงค่ะ ขาวตัดน้ำเงินลายตรง เรียบๆ สวยเลยจ้ะ คุณลูกค้าค่ะ สีขาวก็มา ขอแดงบ้าง แดงเลือดเลือดจ้ะ แดงเลือดเลือดค่ะ เอวเป็นเอวจ้ำค่ะแม่ค่ะ ตัวนี้ขายแปดสิบได้เลย เจ็ดเก้าได้เลย เป็นเหมือนผ้าร่องนิดนึงเนาะ เป็นทรงร่องๆนิดนึง เป็นแฟชั่นนะคะ เป็นจำๆนะคะ เป็นแฟชั่นตรงด้านหน้าบ้างค่ะ นี่ลูกเล่นนะ แต่ละตัวสไตล์ไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดง เหมาะกับกลุ่มผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ วัยรุ่นก็ดี ถามว่าบางท่านนะ ต้องตอบก่อนเลยว่า เดี๋ยวลูกค้าบางท่านว่า เอาคือ เอาเอาตรงๆเนาะ ไม่อ้อมนะ วงเล็บเปิดก่อน คุณลูกค้า คือแก่แท้ เอาวงเล็บปิดคนแก่เขาใส่เสื้อผ้าเด้ถูกไหมคะตากล้อง ผู้ใหญ่ แต่กล้องก็เร็วมาก ผู้ใหญ่ก็ต้องใส่เสื้อผ้า วัยรุ่นก็ต้องใส่เสื้อผ้า แต่สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้กลุ่มผู้ใหญ่ เน้นย้ำผู้ใหญ่แม่เอ้ย แนะนำเป็นรหัสนี้จ้า กับต้นทุนต่อชิ้น ยี่สิบบาท ยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ จะเป็นวัยรุ่นก็ต้องใส่เสื้อผ้าเด้อแม่เด้อ จะเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องใส่เสื้อผ้า ใครๆต้องใส่เสื้อผ้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อู้อันนี้เป็นงานปักเรื่อมจ้า ปักเรื่อมสวยๆ เป็นเนื้อผ้าซิลชีฟองค่ะ คุณลูกค้าจะสวยๆนะอะขาวบ้างค่ะ จะเป็นออกพรรษาช่วงนี้ต้องมีนะ ออกพรรษาค่ะ เทศกาลออกเจ เจออกแล้วเนาะ ออกเมื่อวาน
อ๋อใช่ค่ะ
ออกเมื่อวานอ่ะออกพรรษาอีกรอบค่ะแม่ค่ะ ประดับด้วยมุกนะคะ ด้านหน้าของเขามีลูกเล่นนิดนึงนะคะ เป็นลวดลายนะคะ คุณลูกค้าสวยเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นแขนแฟชั่น เป็นแขนจำๆนะคะ ขอขาวบ้างค่ะ ออกพรรษาอีกสักรอบ หรือจะเป็นแฟชั่นที่คนอ่าทั่วทั่วไปชอบโทนสีขาวนะคะ เป็นจำด้านล่างค่ะนะ หรือว่าจะเป็นขาวอีกสักตัวค่ะ โอ้ ใครชอบขาวจังอ่ะขาวมาค่ะอ่าด้านหลังของเขามีเป็นเชือกให้ผูกให้ดึงด้วยค่ะแม่คะเป็นแฟชั่นนะคะ ขอห้าตัวรัว ชอบแขนกุดก็มาค่ะ ชอบแขนกุดก็มาค่ะ อุ้ยตอนนี้ไม่กุดนะแม่ค่ะ ขอโทษนะคะ ด้านหน้าของเขาเป็นลายปักนะ เป็นแขนแฟชั่นนะ สีเหลืองสวยๆมาเลยอ่ะแขนกุดค่ะ ไปต่อที่เนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งจ้า ไปต่อที่เนื้อผ้าซิลชีฟองค่ะ ไปต่อที่เนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งนิดนึง แขนเป็นแฟชั่นค่ะ เป็นลวดลายไซส์ประมาณไซส์คนไซส์ S ใส่ได้ ไซส์ M ใส่ได้ บางแบรนด์เขาบอกไซส์ L นะแม่ แต่ว่าดูจากแบบอ่าภาพรวมเนาะ น่าจะประมาณไซส์ M นะ ไซส์ M นะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะขอไปต่อนะคะ แบรนด์ไม่ได้ดูให้เลยขออภัยคุณลูกค้าด้วย เป็นปีกผีเสื้อค่ะ เป็นเนื้อผ้าซิลชีฟองไม่บางค่ะ มีซับในสีสวย โอ้โหสีฟ้า นี้เป็นเนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งค่ะ ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ สีชมพู ปักเรื่อมด้วยสีชมพูค่ะ เอาง่ายๆนะ ต้นทุน ยี่สิบเอ็ด บาทนะ เอาไปขาย ห้าเก้า ก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ห้าเก้า สองตัวร้อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
เอาเร็วๆก็ ห้าเก้า สองตัวร้อย
ค่ะ
ถ้าบางตัวนะ แบรนด์ดีแบรนด์ดังหน่อยค่ะแม่ค่ะ เอาไปขาย เจ็ดเก้า แปดเก้า ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ตลาดคุณลูกค้าด้วยนะ แต่อยากได้ราคาที่ลดลงกว่านี้ ต้นทุนต่อชิ้นลดลงกว่านี้แม่ค่ะแนะนำไปสิบกระสอบไหมคะน้ำเหมาได้ไหมอะ
ใช่ค่ะ เหมาได้
เหมาได้เช็คสต็อกด่วนๆ
เหมาได้เหมาได้
เหมาได้เช็คสต็อกด่วนๆนะ เป็นเนื้อผ้าสเปนเดตสะดุ้งค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปอะไรอ่ะ เหมือนหางแบบ หางนกยูงอุ้ยน่ารักมาก
หานกยู ง
ลวดลายหางนกยูงค่ะแม่ค่ะ แล้วแขนของเขาเป็นแบบว่า อ่า เป็นแฟชั่นปีกๆมานิดนึงนะคะ แล้วก็ประดับด้วยซิปด้านหน้าค่ะแม่ค่ะ ซิปนิดนึงนะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้นะสำหรับคนที่มีหน้าอกเนาะ ก็สามารถปรับได้อ่ะไปต่อเบาบางบางกว่านี้ก็มีบางแล้วเด้อแม่เด้อ
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวนี้เป็น ผ้าซิลผ้าชีฟองนะแต่ว่าตัวนี้ซิลจ๋านิดนึงนะคะจะบางๆนิดนึงนะคะเข้ามาแล้วทักทายได้นะคะคุณลูกค้าค่ะไม่ใช่มีเพียงรายการนี้รายการเดียวนะ เอส เค ทู ไหมคะที่เป็นแบบครีมอ่ะ
ใช่
เอออันนี้เป็นเรียบๆไซส์ประมาณอ่าไซส์ S นะคะขอลวดลายบ้างค่ะ อะขอเป็นแฟชั่นคุณผู้หญิงนะคะตัวนี้เป็นลายดอกเยอะๆแล้วก็แขนจะเป็นแหวกด้านบนจะเป็นลูกไม้ค่ะแม่ค่ะสวยๆเป็นเนื้อผ้าซิลชีฟองค่ะเบาบางมาอีกแล้วสวยแท้ไม่อยากไปเลยนะตากล้อง ไม่อยากไปเลยนะแต่ว่าต้องไปใช่ไหมคะอะเขียวเหนียวซับค่ะแม่ โอ้ไล่โทนสีช่วยกันเด้อตากล้องเด้อดำตัดแดงค่ะแม่อุ้ยตัวนี้ผู้ใหญ่มาก
สวย
สวยมาก คุณลูกค้าเขามีลูกเล่นแบบนี้นะเขาเรียกว่าเป็นแบบว่าเป็นเกล็ดเพชรไหมคะ จะเป็นเป็นเกล็ดเป็นเล็กๆอะค่ะมิ้นเป็นงานฝีมือตัวนี้สวยมากผู้ใหญ่ตัวนี้ใส่น่าจะราคาแพงเลยนะ
ใช่ จริงค่ะ
จริงเนาะตัวนี้
ใส่กับกระโปรงนะ
เนาะใส่กับกระโปรงเนาะผู้ใหญ่เรียบๆเนาะ
กระโปรงยาวๆสวยเลย ใช่ค่ะ
ใส่แล้วดูดีใส่แล้วราคาแพงใส่แล้วแพงค่ะแม่ขาซิลชีฟองแฟชั่นค่ะ
ชอบแบบนี้อ่ะ
แต่ชอบแบบนี้เนาะ
น่ารัก
ใส่เกาะอกนะ
ได้
ด้านในได้เลยโอ้โห มานางต้องใส่ตัวนี้ เดี๋ยวจ้าค่ะแม่ค่ะเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะ ไม่ได้เป็นเอวลอยนะเอวพอดีพองามนะขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าด้วยขอไปต่อห้าตัวรัว ห้า ห้าตัวรัวค่ะกล้วยกล้วยขาห้าตัวรัวค่ะกล้วยขารัวกันเลยโอ้โห
ผีเสื้อ
ปีกผีเสื้อเหรอคะ
ใช่
แล้วเป็นจัมค่ะตัวนี้ค่ะเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งน่าจะยืดได้เยอะเลยนะสำหรับตัวนี้สเปนเด็ดสะดุ้งค่ะแม่ค่ะสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะสกรีนด้านหน้าด้านหลังเรียบเรียบนะคะโอ้โหลวดลายมาบ้างจ้า ใครชอบดอกดอกเด้อใครชอบดอกดอกนะคะสไตล์แบบนี้ก็ได้คุณลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วทักทายได้นะแม่ค่ะช่วงเช้าเรามีหนึ่งรายการช่วงบ่ายเรามีอีกหนึ่งรายการอยากให้เรารีวิวอะไรแจ้งเข้ามาได้ป๊าบ
งูเหลือม
งูงูเหลี่ยม
งูเหลือม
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 งูเหลือมงูเหลือมสวยมาก ปีกเป็นปีก
ตรงกลางเป็นลูกปัดด้วยค่ะ
เป็นปีกผีเสื้อตรงกลางเป็นลูกปัดค่ะสวยมากอุ้ยตัวนี้นะราคาแพง ใส่แล้วดูแพงแล้วเป็นเขาบอกว่า อ่าเก้าเก้าดอลลาร์ค่ะน้ำค่ะ
อ่าหน้าตอนนี้ก็น่าจะประมาณสามสิบ ต่ำๆเลยนะตีต่ำๆประมาณสามสิบบาทนะคะลูกค้าค่ะเงิน
สวยเลยสวยเลยค่ะเป็นงู
งูเหลือม
เหลือม <laughs> เป็นงูเหลือมงูอย่างอื่นได้ไหม
ไม่ได้
อ่าเนื้อผ้าซิลชีฟองด้านบนเป็นคล้ายๆงานแฟชั่นค่ะแม่ค่ะ
อุ๊ยดอกไม้
ดอกไม้ สวยเลยเบาบางมากค่ะเป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองค่ะคุณแม่ค่ะกระดุม แฟชั่นด้านหน้านะคะประมาณสี่เมตรไหม หนึ่งสองสามสี่เมตรค่ะแม่ค่ะอยู่ครบนะคะสำหรับกระดุมนะคะอาฝากติดตามด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับรายการนี้ราคาสุดคุ้มสุดประหยัดกับราคา หกพันห้าร้อย บาทจ้ะแม่ค่ะ ต้นทุนต่อชิ้น ยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นซื้อเยอะลดเยอะนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะฝากติดตามด้วยค่ะแม่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจนะจะเป็นรายการสินค้าหมวดนี้ก็ได้หรือจะเป็นรายการหมวดอื่นๆก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าเข้ามาแล้วต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์มีหลากหลายช่องทางนะคะมีตั้งแต่ช่องทางไลน์ช่องทาง Facebook นะช่องทางอ่าหน้างานก็ได้นะหน้างานเราก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นสะดวกตอนพักเที่ยงได้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ฝากอีกสองช่องทางคือช่องทาง TikTok และก็ Instagram ค่ะแม่ค่ะอู้หลากหลายช่องทางนะน้ำเยอะนะหรือจะโทรก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ เยอะมาก ได้เหมือนกัน
เบอร์ที่หน้า Facebook ตอนนี้เรามีหกเบอร์
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเบอร์อื่นไม่มีได้แม่หกเบอร์เท่านั้นนะจะมีเบอร์น้ำก็ได้เบอร์อ่าแพรก็ได้เบอร์มิ้นก็ได้นะคะหรือจะเบอร์กล้วยก็ดีหรือจะเบอร์นางก็ได้นะคะคุณลูกค้าจะเอาง่ายๆมี
ยกเว้นเบอร์พี่แอล
ไม่ได้ เบอร์พี่สวยสุดลงท้าย
สามศูนย์สามหนึ่งค่ะ
<laughs> เอาไม่ใช่ หยอกหยอกคุณลูกค้าสีแดงบ้างเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะแม่แต่ว่าขึ้นไม้แล้วสวยเนาะ
สวย
สวยเลย
สีแดงสดมาก
ขึ้นไม้แล้วสวยมากนะคุณลูกค้า ถ้าเอาไปแขวนขายนะได้หมดเลยนะอ่ะสีแดงค่ะเดี๋ยวขอสองตัวสุดท้ายสวยเลยอุ้ยตัวนี้แฟชั่นค่ะเป็นคอเหมือนคอปีนเนาะคอปีนปีนนิดนึงปาดลาย
เขาปัด ปัดลาย
ปาดลายนะคะตัวนี้จะเป็นซิลชีฟองเบาบางนิดนึงค่ะแม่อุใส่สายเดี่ยวเด้อใส่สายเดี่ยวด้านในสีขาวทะลุออกมาเลยลูกค้าบอกว่าแล้วแต่ลูกค้าจะใส่นะอาแขนกูดค่ะขอผู้ใหญ่บ้างค่ะตัวนี้เรียบๆมีซิปด้านข้างขอสองตัวสุดท้ายฝากไว้ด้วยค่ะคุณลูกค้าจากเงินทองนั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป เอฟ ได้ เอฟ ค่ะแม่ค่ะ <laughs> เกี่ยวอะไรกัน <laughs> ไม่หมายถึงว่าอยากให้ลูกค้าโทรอ่าเบอร์ที่หน้า Facebook เท่านั้นนะคะอุ้ยโหลดแท้
มุกมุก
มุกกี่เม็ดคะน้ำ
<laughs> ไม่ขำอะ
มุกค่ะ มุกสวยมากอันนี้น่าจะเป็นแบรนด์นะเขาโดนตัดป้ายออกนิดนึงตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งค่ะแล้วแขนเป็นแฟชั่นแบบนี้เลยสุดท้ายและท้ายสุดใจดีจริงๆเน้นย้ำที่น้ำหนักสี่สิบห้ากิโลต้นทุนยี่สิบเอ็ดบาทเราให้ทั้งราวนี้เลย <laughs> ไม่หมายถึงผ้านะเราไม่ได้ให้สำหรับวันนี้รายการนี้ขอบคุณคุณลูกค้าที่ติดตามเราจนถึงนาทีสุดท้ายขอบคุณค่ะ